ครับ ต่อกันเลยครับ คลิปนี้เราจะสอนการสร้างไอคอนด้วยตนเองเลยครับ ใครต้องการไอคอนสวยๆแบบ อาคาริ หรือว่าท่านประธานนี้ก็ได้นะครับ เข้า Photoshop กันเลย และให้เราสร้าง new 64 คูณ 64 ครับ และให้ทำการปรับแต่งเอาเองได้เลยครับ อยากทำแบบไหนก็แล้วแต่เลยครับ แป๊บนะครับ เอาอันนี้ดีกว่า ผมจะเอาหน้าอาคาริไปใส่ในไอคอนนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ไอคอน 1 อัน แล้วก็ทำการเซฟ ไฟล์ Save As ให้ตั้งโฟลเดอร์มา 1 อันนะครับ โอ้ย ตั้งโฟลเดอร์อย่างนานเลย คอมช้าแล้วครับ ไม่ได้รีคอม สวยนะครับ เดี๋ยวขอทำใหม่นะครับ กด save ครับ ตั้งชื่อตามต้องการครับ อาคาริ เซฟเป็น .gga ครับ ผมจะเซฟไว้ที่ desktop อันนี้ก็โอเคไปครับ เรียบร้อย ให้ทำการสร้าง new folder อะไรวะ New folder ชื่อว่า icon ครับ และให้สร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งคือ output ให้ทำการเอาไอคอน อาคาริ.gga เนี่ยใส่ไว้ แล้วการเปิดโปรแกรมครับ โปรแกรมก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องไปโหลดกันเอาเองครับ ใน Google มันอยู่ไหนวะเจอแล้วครับ Button Manager เข้าครับ ให้ทำการไฟล์ ไม่ใช่สิครับ เข้าที่ไอคอนวิสาดเลยครับ จากนั้น เข้าที่ Source Folder Desktop ครับ ให้หา Desktop แล้วก็ไอคอนครับ ที่ผมบอกให้สร้าง2โฟลเดอร์คือ ไอโปรแกรมเนี้ย มันจะ convert ทีเดียวทั้งโฟลเดอร์ไปอีกโฟลเดอร์หนึ่งเลยครับ อีกโฟลเดอร์หนึ่งคือ output ครับ เราต้องการไอคอนแบบไหนบ้าง ผมต้องการแค่ button ปกติ แล้วก็ disable ครับ ปกติครับ ปกติใช้แค่2อัน แต่ถ้าต้องการ auto cast passive refocus อะไรก็ต้องแล้วแต่คุณเลยครับ แต่ต้องมี ถ้าคุณเลือก auto cast ก็ต้องมี disable auto cast ถ้าคุณเลือก passive ก็ต้องมี disable passive ครับ ผมเอา button อันนี้ครับ กด green icon เรียบร้อยครับ output ได้ไอคอนมาใช้แล้วครับ ให้เข้าไปในแมปครับ import Import ครับ ไปที่ Output ให้ใส่ทั้งสองอันครับ อย่างนี้ พาร์ทอย่างนี้ เราก็ยังใช้ไม่ได้ครับ ให้เราเข้าไปที่ The Helper ครับ Edit Tutorial thehelper.net ครับ ให้เข้าไปที่ Creating Icon จากนั้น เขาจะมีพาร์ทมาให้ครับ Replace Text Command Button btn ให้เราก๊อป Replace ถึงอันนี้นะครับ ก๊อป และนำมาใช้กับมันครับ ใช้ไอ้ตะกี้ครับ ชื่อของเขาเป็น BTN Lighting ครับ ของเราคือ BTN Akari ให้เราทำการทับมันไปเลยครับ นี่ครับ Replace Command Button ครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วไอคอนหนึ่งอัน แค่นี้ยังไม่ได้ครับ ต้องมีของ Disable ด้วยครับ ไม่งั้นไอคอนของคุณเวลากด F10 F9 อะไรอย่างนี้ มันจะกลายเป็นสีเขียวๆครับ ให้ก๊อปเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่ Replace Text ถึง ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ก๊อป ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Disk btn Akari Use Custom Custom Part ครับ เหมือนเดิมครับ เรียบร้อย โอเค Save Map ครับ ปิด VE เหมือนเดิมครับ เหมือนทำโมเดลครับ ปิด VE เปิดใหม่ครับ เปิดแมปของคุณ และไปลองดูไอคอนของคุณกันครับ Object Editor Footman Icon Import เป็นไงครับ อาคาริขึ้นแล้วครับ จบครับ